ปีนี้ใครยังเลือกสกินแคร์ไม่ถูก มาทางนี้เลย ขอหยิบสินค้า 3 ตัวที่ได้รับคำชมเยอะที่สุดของ Mediral แบบที่ลูกค้าซื้อซ้ำจนทีมงานหลังบ้านยังตกใจเลย ตัวแรก Anti-Acne Serum เป็นฮีโร่หลักของสายสิวจริง ๆ
หน้าไม่พังซ้ำ ไม่ทิ้งคราบ ไม่แห้งลอก
เป็นสิวเมื่อไหร่ ก็หยิบใช้ได้ทุกเมื่อเลย ถัดมา Cleansing Mousse เป็นโฟมล้างหน้าที่ทุกคนบอกว่าฟองนุ่มมาก ล้างหน้าสะอาดแบบไม่แห้งตึง ผิวไม่มีเอี๊ยด ล้างเครื่องสำอางได้อย่างหมดจดคนผิวแพ้ง่ายยังบอกว่าใช้แล้วสบายผิวสุด
ด้วย
และที่สำคัญยังไม่ดึงความชุ่มชื้นออกจากผิวหน้าอีกตัวสุดท้าย
ด้วย
Deep Hydration Day and Night Mask อันนี้คือความลับของคนหน้าเด้ง นอนดึกแค่ไหน ตื่นมาก็ยังนุ่มฟูอยู่ ใช้แล้ว
ดูผิวเต็มขึ้น ผิวเนียนขึ้น
กู้หน้าพังอย่างเร่งด่วน นอนน้อยแค่ไหน ตัวนี้ก็เอาอยู่ ใครอยากผิวดีต้อนรับปี 2026 แบบไม่ต้องงงว่าจะเริ่มจากตรงไหน เริ่มจาก 3 ตัวนี้ได้เลยค่ะ toptier ของ Mediral ที่คนหยิบใช้ซ้ำหนักมาก